สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มากินส้มตำนะคะทุกคน ส้มตำทานกับข้าวเกรียบนะคะ ใครเคยกินไหมคะ ข้าวเกรียบแบบนี้ไม่มีรสชาตินะคะ จะแบบว่า จืดๆนะคะเนาะ สำหรับกินกับปากหม้อหรือว่ากินกับส้มตำนะคะ อร่อยมากทุกคน จะกรอบอร่อยนะคะ นี่เราก็ตัก วันนี้ก็จะมี ส้มตำกับ ผัดหมี่นะคะ แล้วก็ตักส้มตำเข้าไปค่ะทุกคนนะ ทานกับข้าวเกรียบอร่อยมากค่ะ ใครยังไม่เคยทานแบบนี้ก็ลองทำดูนะคะ ยำ อากาศร้อนๆนะคะ กินส้มตำนี่คือแบบว่าอร่อยนะคะ กินไปด้วยคุย กันไปด้วยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้อยู่บ้านครบนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวกันค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะทุกคนส้มตำนะคะ ผัดหมี่ทุกคนอร่อย ส้มตำผัดหมี่เข้ากันมากค่ะทุกคนนะคะเนาะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ทั้งกินทั้งคุยนะทุกคน <laughs> โอเคจ้ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขออนุญาตกินต่อนะจ๊ะทุกคนนะคะเนาะ บ๊ายบาย